บุ๋ม ปนัดดาทนไม่ไหวซัดแรงลุงพลเป็นความผิดพลาดของสังคม เรียกได้ว่ากลายเป็นที่ช็อกของประชาชนคนไทยเป็นอย่างมาก เมื่อคดีของน้องชมพู่ที่บ้านกกอก ได้สิ้นสุดการรอคอยศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติออกหมายจับลุงพลฐานความผิด 3 ข้อหา ล่าสุดทางด้านพิธีกรฝีปากกล้าดีกรีนางสาวไทยอย่างบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดีนั้นก็ถึงทนไม่ไหว ได้ออกมาพูดถึงลุงพลเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของสังคมซึ่งบุ๋ม ปนัดดาได้กล่าวไว้ว่า เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของสื่อและสังคม ไม่ควรให้ค่าผู้ต้องสงสัยขนาดนั้น กลับมาคิดกันใหม่ พลาดอะไรไปบ้างตั้งสติเชิดชูคนดีไม่ใช่คนชั่ว